สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำไข่กระทะเมนูอาหารเช้าแสนง่าย แต่ว่าสุดแสนจะอร่อยนะคะ ทำง่าย ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการผัดไส้หมูสับไว้ก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับค่ะ แครอทหั่นเต๋า กระเทียมสับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อยค่ะ ผัดด้วยน้ำมันพืชค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปผัดไส้หมูสับกันก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เปิดเตาใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดหน่อย รอน้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนดีใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมดีค่ะ พอกระเทียมหอมดีก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ ผัดพอหมูเริ่มสุก แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ก็รวนแค่หมูอย่างเดียว แต่ใส่ก็เพิ่มสีสันน่าทานค่ะ ผัดให้หมูสุกค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอหมูสุกดีค่ะ ชิมดูรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่พริกไทยป่นค่ะ ตามชอบนะคะ จากนั้นก็ปิดเตาเลยค่ะ ตักใส่ชามพักไว้ค่ะ ส่วนผสมของการทำไข่กระทะนะคะ ก็จะมีหมูไส้หมูสับค่ะ ที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ กุนเชียงทอดก่อนนะคะ แต่ทอดไม่ต้องกรอบมาก ก็ตามชอบค่ะ ใครจะเอากรอบมากกรอบน้อย หรือว่าไม่ต้องทอดก็ได้แล้วใส่ไปเลยก็ได้ เพราะว่าเขาก็สุกมาอยู่แล้วค่ะ หมูยอไส้กรอก แล้วก็ต้นหอมซอย เนยค่ะ ก็พริกไทยป่นค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ แล้วก็จะมี กระทะสำหรับทำไข่กระทะนะคะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดเตาไฟอ่อนค่ะ จากนั้นใส่เนยลงไปค่ะ พอเนยละลายดีก็ ใส่ไข่ลงไปค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วแต่เราจะจัดอยู่ตรงไหนนะคะ จากนั้นก็จัดเรียงค่ะ ใส่อะไรก็ได้ตามชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วย ไส้หมูสับค่ะ ใส่อะไรมากน้อยวางตรงไหนก็ตามชอบเลยนะคะ ใครจะเอาสุกมากสุกน้อยก็ตามชอบค่ะ จากนั้นเราก็ อบไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ สองถึงสาม นาทีค่ะ แล้วแต่ใครจะเอาไข่สุกมากสุกน้อยค่ะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ ก็หมั่นเปิดดูก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดสุกได้ที่ตามที่ต้องการก็ปิดเตาได้ค่ะ ถ้าสุกได้ที่ตามที่ต้องการแล้วก็โรยต้นหอมไปค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ จากนั้นก็ปิดเตาเลยค่ะ แค่นี้ก็ยกลงพร้อมทานได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ไข่กระทะค่ะ เมนูอาหารเช้าแสนง่ายค่ะ ทำให้ลูกๆทำให้คนที่บ้านทานได้นะคะ ไข่กระทะเมนูอาหารเช้าแสนง่ายแต่ว่าสุดแสนจะอร่อยของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครทานแล้วเครื่องไม่พอก็สามารถเติมเครื่องได้ตลอดเลยนะคะ ทานคู่กับซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือว่าจะเป็นซอสแม็กกี้ก็ตามชอบเลยค่ะ ส่วนไข่นั้นใครจะชอบสุกมากสุกน้อยก็ตามชอบค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ